สวัสดีครับผมอาจารย์ไพรวัลย์ ชัยรัตน์นะครับ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจิตรกรรมที่เพาะช่าง แล้วก็ระดับปริญญาโทที่มศวประสานมิตรเอกทัศนศิลป์ศิลปะสมัยใหม่นะครับ เดิมทีจบป.ตรีแล้วก็ได้มาสอนที่เพาะช่างเราๆเป็นอาจารย์พิเศษราวๆห้าปี แล้วก็ได้ออกไปศึกษาต่อหลังจากนั้นก็ไม่ได้สอนประจำแล้ว ทำอาชีพหลักก็คือสอนสีน้ำให้กับกลุ่มต่างๆที่เชิญเราไปสอนเช่นกลุ่มคุณหมอ โรงพยาบาลราชวิถีโรงพยาบาลกรุงเทพโรงพยาบาล พระมงกุฎโรงพยาบาลจุฬาและอีกหลายๆที่ ที่เชิญไปสอนนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานอดิเรกที่ทำให้ทุกคนผ่อนคลายในการ ระบายสีน้ำควบคู่กันก็คือผมก็ทำงานแสดงสีน้ำด้วยในแต่ละครั้งที่แสดงก็จะตั้ง ตรีมหรือโปรเจกต์ที่จะทำไว้นะครับแสดง ปีหรือสองปีต่อครั้งนะครับ ในช่วงโควิดนี้ก็หลายคนคงอยู่บ้าน ดูแลสุขภาพตัวเอง ว่างๆหยิบสีน้ำมาวาดกันลองดูครับ หลักการในการใช้สีของผมเนี่ยนะครับ ผมจะวางแผนในการใช้สีอยู่ สองถึงสาม ครั้งก็คือพื้นแรกและพื้นที่สองแล้วก็อัดเนื้อสีนะฮะกลุ่มหลักๆเนี่ยในกลุ่มสีขาวเนี่ย ผมจะใช้กลุ่มเหลืองก่อนเหลือง เบาๆแล้วก็ตามด้วยสีเทา royal blue หรือไม่ก็ water blue อะไรก็ตามทีเนี่ยให้มันเป็นกลุ่มเงาของสีขาวนะครับ ส่วน กลีบของ ดอกกล้วยไม้หรือดอกกุหลาบก็ตามเนี่ยฮะจะเป็นกลุ่มสีแดงแล้วก็แดงเข้มขณะที่พื้นเปียกเราจะอัดเนื้อสีเข้าไปเพื่อให้มัน หยุดอยู่กับที่เป็นความลึกของซอกและลึกนะครับ ดอกกุหลาบ แล้วแต่เราบางทีไม่จำเป็นต้องเป็นแดงปกติก็ได้ได้แดงอื่นก็ได้แล้วแต่นะครับกลุ่มสีส้มก็เหมือนกัน เพื่อจะต้องการอัดเนื้อสีให้เกิดมิติเนี่ยนะฮะเราลองดูว่าเราวางเฉดสียังไงแล้วเอามาใช้ กลุ่มดอกรักกับกลุ่มดอกมะลิเนี่ยเป็นสีเงาเดียวกันคือเราจะใช้โทน เอาฟ้าม่วงหรือม่วงเบาๆคลามๆเนี่ยเพื่อให้เกิดเป็นเงาของ ดอกรักและก็ดอกมะลินะครับ โดยการเว้นขาวสลับกันแต้มเงาเว้นขาวสลับกันแต้มเงานะครับ ส่วน ดอกกล้วยไม้ ดอกกล้วยไม้เนี่ย เราไม่ได้เน้นมิติต่างๆให้เหมือนจริงมากเราเพียงแต่ว่าเอาความรู้สึก ของสี เขียวอ่อนกับม่วงเพื่อให้รูปทรงยังคงอยู่ส่วนรายละเอียดเราไม่เอาเพิ่มเราก็เป็นแค่การละลายฟอร์มแล้วก็ให้มันเกิดการไหลซึมมีทั้งขอบคมขอบเบลอร์นะครับลองวางมิติดู หลักการเดียวกันที่เราจะใช้เราใช้พื้นที่สองเพื่อให้เกิดเป็นรอยผูกกันเพื่อเปิดมิติที่มันพ้องกันกับรายละเอียดสีขาวเนี่ยให้ทุกคนลองดูว่ามันน่าจะทำยังไงต่อผมใช้การทำพื้นที่สองเพื่อให้เกิดมิติแล้วก็ใช้การดำใช้ความเข้ม ในสีเข้มนะฮะดันให้เกิดมิติขึ้นในความลึกนะครับแล้วก็ปล่อยรูปทรงออกทั้งหมดโดยทั้งหมดแล้วไม่ได้เน้นรายละเอียดเน้นแต่ ยังคงรูปทรงไว้แต่รายละเอียดเราไม่เพิ่มให้มากกว่านี้นะครับแล้วก็อยู่ที่แต่ละคนว่าเราจะจัดการปัญหาในงานตัวเองยังไงในมิติยังไงอยู่ที่การวางแผนในแต่ละวิธีละอันนี้ก็อยู่ที่เราละลองสนุกกันดูครับ อ่านะครับ ก่อนอื่นเรามีต้นแบบภาพพวงมาลัยแล้วนี้ เสร็จแล้วเราก็วาด โครงสร้างคร่าวๆของ สิ่งที่จะวาดทั้งหมดเนี่ยเพื่อจะได้เป็นแนวทางในการระบายสีนะครับ กำหนดโครงสร้างของพวงมาลัยทั้งหมดให้อยู่เหมาะสมกับหน้ากระดาษ เพื่อเราจะได้ จัดองค์ประกอบให้สวยงามตามภาพ แล้วก็มี ความคิดสร้างสรรค์ในการจินตนาการในการระบายสีอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อเราร่างภาพได้แล้ว เอาละ หลังจากที่เราได้ภาพร่างแล้ว เราวางตำแหน่งในส่วนขององค์ประกอบได้แล้ว เราพร้อมจะระบายสีกันแล้วนะครับ ก่อนอื่นภาพนี้เราจะแบ่งเป็น สามขั้นตอน หนึ่ง ขั้นตอนที่จะทำดอก กุหลาบนะครับ สอง กล้วยไม้และก็สามกลุ่มดอก มะลิกับดอกรักนะครับเราถึงจะทำ background ในสามตอนนี้นะครับอ้าวเราจะเริ่มต้นที่น้ำเปล่าก่อนระบายน้ำเปล่าไปที่ ดอกกุหลาบ ระบายสีเป็นภาพรวม เอานะครับ เมื่อได้ภาพรวมแล้วเราค่อยๆเริ่ม จิกดอกให้เกิดความเข้ม อ่า ดอกที่สอง แทรกสี ต่อไปทำรายละเอียด ในส่วนที่เป็นความลึกของกลีบดอก ต่อไปดอกกุหลาบ สีส้ม เอาแหละ เติมความเข้ม เติมความลึก ค่อยๆเพิ่มค่อยๆเติมไปนะครับ อ้าวและเสร็จแล้วหนึ่งในส่วนของ ดอกกุหลาบ ต่อไปเป็นดอกกล้วยไม้ให้เราระบายน้ำเปล่าเกิน ตรงเขียวเหลืองนิดนึง โอเค ต่อไปกล้วยไม้สีม่วง เติมความเข้ม โอเค ต่อไปเป็นสีชมพูบิลเลียนพิงค์ ชุบ ค่อยๆแทรกสี เอาละอันนี้ได้ละ ได้แนวดอกไม้ สองแนวละ เอาละต่อไป เป็นกลีบดอก กล้วยไม้หรือดอกมะลินะครับ ระบายสีเป็นแนวแนวก่อน เอาละได้เป็นพื้นแล้ว พอได้พื้นเสร็จแล้วจะเริ่มจิกขอบดอก ใช้ความเหนียวของสีแล้วก็จิก เพื่อจะสร้างขอบกลีบขึ้นมา ชึบ จะแตะหรือจะจุดจะคว่นก็ได้นะครับแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคน เราจะไม่ได้วาดให้เหมือนแต่จนเหมือนเดี้ย ค่อยๆแทรกลงไป ต่อไปไปดูดอก มะลินะครับให้เราลงสี อมเหลืองนิดนึง ต่อไปสีฟ้านิดนึงเป็นเงา เอาแหละต่อไปจิกดอก มะลินะครับ ทำรายละเอียดดอก วันนี้เราพาทุกคนวาดถึงสองพวงเลยอาจจะมีความซับซ้อนหน่อยนะครับค่อยๆไปใจเย็นๆ เอาละหลังจากนี้ เราจะไปหาดอกรักแล้วก็จะพักระยะ ให้ทุกอย่างแห้งก่อนแล้วก็กลับมาเริ่มใหม่ นะครับ อ่าต่อไปดูดอกรัก กับน้ำเปล่า ทำเงา เราจะสร้างเงาขึ้นมาก่อนนะครับจะได้ มาดำที่หลังจะง่ายกว่าถ้าเรามาเว้นขาวไว้ก่อนบางทีมันจะขาวเกิน เอาแหละ เราพอแค่นี้ก่อนให้ทุกอย่างแห้งสนิทแล้วก็เริ่มใหม่ทีหนึ่ง อ้าวต่อไปเราจะมาเริ่ม เพิ่มรายละเอียดนะฮะหลังจากทุกอย่างแห้งแล้วเนี่ย เราค่อยๆมาเก็บรายละเอียดทีอีกทีหนึ่งแล้วก็ก็จะเป็น background ขึ้นมานะครับ เอาลองดูนะครับเราจะมาเก็บดอกกุหลาบกันก่อน เป็นชั้นที่สอง ค่อยๆสร้างมิติขึ้นไป ใจเย็นๆไม่ต้องกลัว เอาละ มิติที่สองจะเริ่มโผล่แล้วนะครับ อ่าค่อยๆมา โอเค ดอกต่อไป เราจะได้พื้นที่สองแล้ว ต่อไป อ่า ต่อไป เพิ่มด้านล่างรายละเอียด ทุกอย่างเป็นการลดทอนรายละเอียดนะครับ เราจะไม่ได้มาเก็บทั้งหมดให้เหมือนจริง เอาละคราวนี้จะไปจบ ที่ background เอาละคราวนี้เมื่อเราได้ภาพรวม ของโครงสร้างดอกและสีดอกเรียบร้อยแล้วเนี่ย ต่อไปเราจะเอา background ขึ้นมาดันดอกให้เกิดมิติขึ้นมาก่อน เราค่อยว่ากันเรื่องรายละเอียดและแสงเงานะครับ ต่อไปเราจะเป็นของฉากหลัง background มา เราจะลงน้ำไปก่อนนะครับ เพื่อจะได้ง่ายในการ ให้สีไหลเชื่อมต่อเข้าหากัน เราจะลงส่วนบนก่อนส่วนล่างเก็บไว้ก่อน เพราะคิดว่าน่าจะไม่ทัน background ใครชอบสีอะไรก็ตามอัธยาศัยนะครับ ผมชอบสีฟ้าเขียว ระบายฉาก พื้นหลังเพื่อดันทั้งหมดขึ้นมา เราจะมีสีของตัวดอกเนี่ยไหลไปหา background ด้วยนะครับ ดันให้เกิดความขาวสว่างขึ้นมา เอาละต่อไปดัน ดอกรักนะครับ เอาแหละ เมื่อเราได้ พื้นรวมรอบแรก เรารอก่อนให้แห้งสนิทเพื่อจะทำพื้น ข้างหลังอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามันจะซีดไป เอาแหละ ได้ทั้งหมดแล้วให้รอแห้งสนิทก่อนนะครับ เอาต่อไปนะครับเราจะมาเริ่มเก็บ แสงและเงา เริ่มต้นจากดอก เราจะทำการเคลือบเงาของดอกมะลิ ค่อยๆเห็นในส่วนที่เป็นส่วนที่ช่องลึกนะครับ เราจะได้แสงและเงาโผล่ขึ้นมานะครับ โอเค เอาแหละ ต่อไปเงาที่ในดอก เอาละเพิ่มเงา ในส่วนที่มืด เพิ่มความเข้ม เพิ่มมิติเล็กๆน้อยๆนะครับ เอาละเพิ่มข้างหลังครั้งหนึ่ง เพิ่มค่อยๆสร้างมิติ อ้าวต่อไป ดันดอกรัก เคลือบ ให้จมลงไป สร้างขอบดอกรักขึ้นมาใหม่ เราก็ค่อย งัดขอบดอก ที่เป็นรูปทรงดอกรักขึ้นมานะครับ เพิ่มความเข้ม อ่าดันดอกอีกฝั่งหนึ่ง เอาละค่อยๆเพิ่มมิติ จิกความลึก เอาแหละ สร้างมิติเล็กๆน้อยๆ อ่าแล้วสุดท้ายเราก็ค่อยๆมานั่งเก็บ แสงเงาอีกครั้งหนึ่ง ครับ เอาละค่อยๆเพิ่มนะครับค่อยๆมาแล้วนะครับ อ้าวล่ะคราวนี้ภาพรวมทั้งหมดของเราในการ ระบาย สีน้ำเพื่อวาดดอกเอ่อเพื่อวาดพวงมาลัยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยเราก็ ต้องวางแผนว่าเราจะประมาณไหน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ย แล้วก็ค่อยๆเริ่มต้น นะครับ โอเค
ในที่สุดแล้วก็วาดภาพดอกพวงมาลัยสำเร็จแล้วนะครับ เอ่ออยากให้ทุกคนค่อยๆวางแผนในการระบายสีนะครับ เริ่มจากร่างภาพก่อนนะใครชำนาญแล้วไม่ต้องร่างก็ได้กำหนดองค์ประกอบให้ในภาพให้น่าสนใจ ซ้ายหรือขวา แล้วก็ขั้นตอนในการระบายเนี่ยเริ่มจากอะไรก่อน จะดอกไม้ก่อน อ่าจะดอก <coughs> มะลิหรือดอก <coughs> หรือว่าสีแดงก่อนหรือว่าดอก กล้วยไม้ก่อน วางตอนให้พอดีพอดีนะครับ มันจะได้ง่ายในการระบายสี เราค่อยมาดูภาพรวมทั้งหมดว่าเราจะใส่ background ยังไง ใส่แสงเงายังไง ใครต้องการเก็บรายละเอียดมากกว่านี้ก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆใจเย็นๆช้าๆรอจนกว่ากระดาษแห้งแล้วค่อยๆเริ่มใหม่นะครับ คราวนี้ก็ เป็นอีกแนวหนึ่งอยากให้ทุกคนลองวาดเล่นๆดูในช่วง โควิดนี้ระบาดกันอยู่นี้อยากให้ทุกคน ลอง เอาสีน้ำหยิบขึ้นมาวาดเพื่อจะได้ผ่อนคลาย ได้มีความสุขกันนะครับ แล้วก็อยากให้รักษาสุขภาพช่วงนี้ให้มากๆนะครับ ยังไงก็ตามก็ฝาก ไว้ด้วยนะครับ ติดตามตอนต่อไปนะครับ จากอาจารย์ไพรวัลย์ ชัยรัตน์ครับ